สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงปิยภักดิ์วรกิจศิรินะคะ หมอเหมี่ยวนะคะ วันนี้มาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับ COVID-19 นะคะ มีคุณพ่อคุณแม่สอบถามเข้ามาว่า คุณหมอคะขอ รายละเอียดเกี่ยวกับ COVID-19 แบบ คร่าวๆเลย อยากรู้ว่าเราจะรอดจาก COVID-19 ได้ยังไงนะคะ วันนี้ก็มาตอบคำถามกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆก่อนนะคะว่า คราวที่แล้วพูดเสียงเบาไปแล้วพี่ๆเพื่อนๆก็แนะนำมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ ในฐานะที่เป็น คุณหมอเด็กนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยก็มาแนะนำให้ความรู้กันนะคะว่า อันนี้มันเป็นเชื้อโรคใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอพูดวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ สอบถามเข้ามาสามารถ message inbox อะไรเข้ามาได้เลยนะคะ COVID-19 คืออะไรนะคะ COVID-19 ก็คือเชื้อไวรัสชื่อโคโรนานะคะ สายพันธุ์ใหม่นะคะ ปี 2019 หรือ 2562 นะคะ เชื้อไวรัสตัวนี้ระบาดจากคนสู่คน ตั้งแต่ที่เราทราบมาตั้งแต่ธันวาคมปี 2562 หรือ 2019 ที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนนะคะ เชื้อตัวนี้มันเป็นกลุ่มเดียวกับพวกเชื้อโคโรนาไวรัสที่เรารู้จักกันก่อโรคระบาดเช่นโรคซาร์สในประเทศจีนนะคะ ตอนนั้นติดต่อจากชะมดสู่คนนะคะ แล้วก็เช่นโรคเมอร์สในประเทศตะวันออกกลาง อันนั้นก็ติดต่อจากอูฐสู่คนนะคะ ปัจจุบันก็คือเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นคือติดต่อจากคนสู่คนเป็นเวลา 4 เดือนแล้วนะคะ ที่ระบาดมานะคะ ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ย เชื้อตัวนี้ระบาดจนพบผู้ติดเชื้อในประเทศไทยประมาณ 900 กว่ารายแล้วนะคะ นั้นเราควรจะช่วยกัน นโยบายของประเทศไทยก็คือ ลดการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกัน งั้นเรามาทำความรู้จักกับเชื้อกันก่อนนะคะ ไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID-19 เนี่ย มันมีระยะฟักตัวนะคะ ระยะฟักตัว 2 ถึง 14 วัน 2 ถึง 14 วันนะคะ คือตั้งแต่เราได้รับเชื้อมาจนกระทั่งแสดงอาการของโรคนะคะ เกือบ 2 อาทิตย์ หรือในบางรายมีการรายงานแล้วว่าประมาณ 1 เดือน 30 วัน แต่ว่าน้อยรายมากนะคะ เชื้อตัวนี้อาการเป็นยังไงคุณพ่อคุณแม่สอบถามมาว่าอาการเป็นยังไง ถ้าคิดไม่ออกนะคะอาการเหมือนไข้หวัด ไข้ไอ น้ำมูกเจ็บคอหนาวสั่นปวดเมื่อยตามตัวเหมือนไข้หวัดใหญ่เลยอาการเหมือนไข้หวัดใหญ่อาจจะมีอาการอาเจียน นะคะท้องเสียได้นะคะในบางรายนะคะ 80% เนี่ยเป็นหวัดธรรมดา 15% เนี่ยอาจจะพบปอดอักเสบโดยอาการของโรคเนี่ยรุนแรงแตกต่างกัน 3-5% อาจจะพบว่าผู้ป่วยต้องได้รับการรักษาอยู่ใน ICU ได้นะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของ โรค COVID-19 นะคะซึ่ง COVID-19 เนี่ยมีการ ตรวจพบเชื้อในอุจจาระของผู้ป่วยที่ติดเชื้อด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราเข้าห้องน้ำนะคะแนะนำว่าให้ปิดฝาชักโครกแล้วกดน้ำด้วยนะถ้าไม่งั้นอาจจะมี อุจจาระกระเด็นมาได้นะคะ นอกจากอาการแล้วนะคะเราก็ต้องเฝ้าระวังป้องกันว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เลยเน้นมาว่าแล้วเราจะทำยังไงนะคะให้ลูกน้อยของเราแล้วก็ตัวเราเนี่ยรอดจาก COVID-19 นะคะ การที่เราจะรอดจาก COVID-19 นะคะ หนึ่งเลยเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะแนะนำเลยใส่หน้ากากอนามัยนะคะหน้ากากอนามัยเนี่ยมันจะมี2ด้านเนาะมีสีเขียวกับสีขาวนะคะ แนะนำว่าเดี๋ยวคุณหมอเอาอุปกรณ์มาให้ดูนะคะ นี้นะคะหน้ากากอนามัยเนาะแนะนำว่าด้านสีเขียวเราจับบริเวณที่คล้องหูนะคะด้านสีเขียวเนี่ยให้หันออกนะคะแล้วก็ด้านสีขาวเข้าสู่ตัวเราเวลาใส่ให้ปิดปากปิดจมูกนะคะแล้วก็คล้องหูไว้กดบริเวณดั้งจมูกนะคะ แนะนำว่าเวลาถอดนะคะเวลาถอดห้ามจับบริเวณสีเขียวด้านหน้านะคะเป็นบริเวณที่มีเชื้อโรคละอองฝอยเพราะเชื้อตัวนี้ COVID-19 ติดต่อโดยการไอจามลดกันนะคะละอองฝอยที่มาโดนบริเวณจมูก บริเวณปากเราหน้ากากอนามัยเนี่ยจะป้องกันเชื้อที่เข้าสู่ปากสู่จมูกของเราได้นะคะเพราะนั้นอย่าขยี้จมูกอย่าขยี้ตานะคะเพราะเชื้อเนี่ย มันสามารถมาสู่เราได้นะคะ เวลาใส่นะคะใส่จาก อย่างนี้นะคะ จับบริเวณที่คล้องหูนะคะปิดปากปิดจมูกให้แน่นนะคะกดบริเวณดั้งจมูกหลังจากถอดแล้วเวลาที่เราจะทานอาหารทานข้าวทานกาแฟนะคะเพราะนั้นถอดออกอย่าจับด้านหน้าเด็ดขาดนะคะมีน้ำมูกน้ำลายนะคะเชื้อไวรัส COVID-19 อาจจะติดมาได้นะคะหลังจากนั้นเราก็วางไว้บนกระดาษคว่ำแบบนี้ได้นะคะหรือวางบนผ้าที่สะอาดก็ได้นะคะหลังจากนั้นเราก็ถือนี้ เราก็ไม่ไปจับด้านหน้าเนาะเราก็มาใส่บริเวณจมูกต่อปุ๊บ เรียบร้อยนะคะการใส่หน้ากากอนามัย สำหรับคุณหมอนอกจาก หน้ากากอนามัยแล้วนะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่าเฟสชิลด์ป้องกันน้ำมูกน้ำลายนะคะสำหรับคุณหมอเป็นคุณหมอเด็กเนี่ยเด็กเข้ามาถึงไอน้ำมูกน้ำลายนี่มาเต็มจะ ไม่ทันนะคะ ใส่ได้ อันนี้นะคะก็เป็นเฟสชิลด์ป้องกันน้ำมูกน้ำลายอีกชั้นหนึ่งคือต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยแล้วก็ใส่เฟสชิลด์ด้วยนะคะ นอกจากการใส่หน้ากากอนามัยแล้ว เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเชื้อเนี่ยนอกจากติดต่อโดยการไอจามลดกันเนี่ยเชื้อละอองฝอยของเชื้อไวรัส COVID 19 เนี่ยอยู่ในอากาศเนี่ยได้ประมาณ 3 ชั่วโมงเลยนะคะ 3 ชั่วโมงเลยสามารถลอยอยู่ในอากาศได้ หลังจาก 3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็จะตกลงสู่พื้นโต๊ะ หรือว่าราวในลิฟต์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากสัมผัสเก้าอี้โต๊ะ หรือว่า ตามในลิฟต์กดปุ่มลิฟต์แล้วจะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ และสำคัญคือถ้ามีใครไอจามใส่กระดาษนะคะ เชื้อสามารถอยู่ได้เป็นวันเลยนะคะ อาจจะประมาณ 24 ชั่วโมงได้ ถ้าตามราวเหล็ก ขวดพลาสติกอะไรอย่างนี้ใน ตามลิฟต์อาจจะอยู่ได้ถึงเกือบ 3 วันเลยถ้าไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปนอกจากสวมหน้ากากอนามัยแล้วนะคะ เราจะต้องล้างมือด้วย ค่ะ การล้างมือเนี่ย จะมีล้างด้วยน้ำสบู่นะคะ แล้วก็ 70% alcoholเจลเนาะ การล้างมือที่สำคัญเลยต้องล้างมือ 6 ขั้นตอน การล้างมือ 6 ขั้นตอนคือ ถ้าเราใช้สบู่นะคะ จริงๆสบู่เนี่ยเราสามารถใช้สบู่ธรรมดาได้ สบู่ธรรมดาสามารถ ล้างเชื้อไวรัสได้นะคะ โดยการที่สบู่เนี่ยมันจะมีขั้วที่ละลายน้ำกับขั้วที่ละลายไขมัน ขั้วด้านที่ละลายไขมันเนี่ยจะละลายไขมันที่บริเวณไวรัสโควิด -19 มันจะมีเปลือกหุ้มแล้วก็มีตัวไวรัสอยู่ข้างใน ขั้วที่ละลายไขมันเนี่ยมันสามารถมาละลายเหมือนกับ ตัวเปลือกของไวรัสเนี่ยค่อยๆหลุดค่อยๆหลุดไปทีละนิดทีละนิดได้ จนกระทั่งพอเราล้างน้ำเปล่าแล้วก็ล้างตัวเชื้อไวรัสออกไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นการล้างมือต้องล้างให้ถูกวิธี และ ล้างนาน 20 วินาทีนะคะ ล้างนาน 20 วินาทีขึ้นไปนะคะ อาจจะ 30 วินาทีก็ได้นะคะ ถ้าเล่นกับลูกที่บ้านนะคะ ก็ล้างมือด้วย ร้องเพลงไปด้วยนะคะ เช่นเพลง Happy Birthday 2 รอบนะคะ หรือว่าเพลงช้าง 2 รอบ Happy Birthday to you Happy Birthday to you หรือเพลงช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ร้องไป 2 รอบเลยค่ะ ได้ 30 วินาทีนะคะ 6 ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ ล้างฝ่ามือด้านใน ล้างร่องนิ้วนะคะ แล้วก็ล้างหลังมือ ร่องนิ้วมือ ขั้นตอนที่2 ขั้นตอนที่3นะคะ ล้าง นิ้วมือด้านในนะคะ ล้างข้อนิ้วมือ แล้วก็ล้างข้อมือ ล้างนิ้วโป้ง ทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะคะ ล้างมือให้ถูก 6 ขั้นตอน ล้างนานมากกว่า 20 วินาทีขึ้นไปนะคะ สำหรับ แอลกอฮอล์เจล มีคนบอกว่าหาซื้อยากมาก ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ใช้สบู่ล้างได้นะคะ 70% แอลกอฮอล์เจลเนี่ย แอลกอฮอล์เนี่ยมันมีสารฆ่าเชื้อ มันมีสารก่อเจล เพราะฉะนั้น ความเข้มข้นควรจะใช้ประมาณ 70% แอลกอฮอล์นะคะ ล้าง 6 ขั้นตอนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องล้างนาน 20-30 วินาทีนะคะ ทำไมต้อง 20-30 วินาที เพราะว่าตามมือเราเนี่ย มันมีร่องนิ้วนะคะ เชื้อโรคมันอาจจะไป อยู่ตามรอยย่น <laughs> รอยนิ้วของมือเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องล้างนานนะคะ เพื่อให้เชื้อโรคออกไปนะคะ ล้างจนมือเหี่ยวหมดแล้ว <laughs> ล้างจนมือแดงมือเหี่ยวหมดแล้วนะคะ ก็ต้องล้างนะคะ เพื่อลูกน้อยของเราที่บ้านนะคะ 3คือ วัคซีน ถามว่าเชื้อไวรัสตัวนี้มีวัคซีนไหม ยังไม่มีวัคซีนนะคะ ยังมีขั้นตอนการคิดค้นขึ้นมาอยู่นะคะ แต่เหตุการณ์ข้างหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นคือใกล้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ไวรัสอีกตัวที่เฝ้าระวังคืออินฟลูเอนซ่าไวรัสหรือไวรัสไข้หวัดใหญ่นะคะ แนะนำนะคะ ผู้สูงอายุอายุ 50 ปีขึ้นไป เด็กในช่วง 6 เดือนถึง 2 ปีแรกนะคะ แนะนำไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันได้นะคะ ตอนนี้มีแล้วปี 2020 เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆ อยากให้ป้องกันโดยการอยู่กับบ้านก่อนไม่จำเป็นไม่ต้องมาโรงพยาบาลนะคะ อาจจะเว้นไว้ก่อนได้นะคะ สำคัญคือไม่ไปในแหล่งที่เป็นชุมชนสาธารณะนะคะ ควรจะยืนห่างกันนะคะ มากกว่า 1 เมตรเนาะ องค์การอนามัยโลก WHO เนี่ยให้ยืนห่างกันประมาณ 2 เมตรเลยนะคะ เพื่อป้องกันละอองฝอยไอจามลดกันเนี่ยติดต่อกันได้เนาะ สำคัญกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีลูกๆอยู่ที่บ้านซัมเมอร์ไม่ได้ไปนะคะ เด็กๆอาจจะมีอาการ หงอยเหงาเศร้าได้นะคะ แนะนำว่าให้หากิจกรรมทำที่บ้านนะคะ ทั้งเล่นน้ำทำกับข้าวนะคะ ระบายสี ใช้ พู่กันระบายสีเล่นทรายเล่นดิน ปั่นจักรยานกันอยู่ในบ้านก็ได้นะคะหากิจกรรมให้ลูกทำนะที่บ้านก็คุณแม่คะเมื่อไหร่จะได้ไปทะเลนะคะเราก็ต้องสื่อสารกับลูกอธิบายกับลูกง่ายๆก่อนนะคะว่าเชื้อไวรัสตัวนี้นะลูกมันทำให้เราป่วยไม่สบายไอจามแล้วเราก็จะไม่แข็งแรงเนาะเรามาเล่นกันในบ้านก่อนแล้วก็หากิจกรรมเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้ลูกเราไม่เหงานะคะให้ลูกมีส่วนร่วม ที่จะช่วยเหลือสังคมนะคะใส่หน้ากากอนามัยชวนกันล้างมือไม่ไปในที่แหล่งชุมชนที่คนเยอะๆนะคะ สำคัญนะคะพ่อแม่นะคะวัคซีนเด็กนะคะถ้าเป็นเข็มกระตุ้นหัดเยอรมันนะคะ เข็มกระตุ้นนะคะที่2 ขวบครึ่งสามารถเลื่อนออกไปได้นะคะวัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยักก็สามารถเลื่อนออกไปได้นะคะที่เป็นเข็มกระตุ้นเข็ม3เข็ม4รอให้เหตุการณ์สงบก่อนแล้วค่อยมารับวัคซีนที่โรงพยาบาลก็ได้นะคะไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้มาโรงพยาบาล เอาเป็นว่าวันนี้คุณหมอในฐานะ คุณหมอเด็กคุณแม่นะคะก็มาแชร์ประสบการณ์กันมาแลกเปลี่ยนกันถ้าใครมีคำถามเรื่องวัคซีนเรื่องโรคนะคะก็สามารถ สอบถามเข้ามา inbox หรือ LINE มาคุยกันก็ได้นะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้นะคะเผื่อใครอยากทราบข้อมูลนะคะ กดแชร์ได้ค่ะเป็นกำลังใจได้นะคะขอบคุณค่ะไว้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ